สวัสดีครับเพื่อนๆครับจอห์นไรเดอร์วันนี้นะครับอยู่ที่แถวๆด้านย่านวรจักรคลองถมนะครับเพื่อจะมาหาความรู้ให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับเพราะเนื่องจากว่ารู้จักกับเจ้าของร้านร้านนี้นะฮะร้านนี้ชื่อว่าร้าน Flying World นะฮะเป็นร้านที่มีอุปกรณ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เยอะมาก โดยเฉพาะเขาเป็นเจ้าแห่งน้ำมันเครื่องเพราะว่ามีน้ำมันเครื่องเกือบทุกแบรนด์ในโลกนี้นะครับวันนี้ก็เลยจะมาหาความรู้ให้เพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องของน้ำมันเครื่องที่หลายๆคนถามมาว่ามันควรจะเลือกซื้ออย่างไรแล้วมันมีกี่ชนิดกันบ้างเป็นยังไงตามมาเลยครับ นี่ครับร้านก็ใหญ่ๆโตๆนะครับมีเรื่องของตัวน้ำมันเครื่องมากมายนะฮะเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะแต่ว่าเราคงจะไม่ได้มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันเครื่องอะไรดีกว่ากันวันนี้มาหาความรู้โดยเฉพาะเป็นยังไงตามมาเลยฮะนี่ฮะ นี่ครับ กับเจ้าของร้านนะครับน้องฟุกนะครับสวัสดีครับฟุกครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่จอน
ครับ fasttofly หรือว่า Flying World นะฮะวันนี้ขออนุญาตมาขอความรู้ง่ายๆนิดนึงก่อนแล้วกัน
ได้ครับครับ
เอาอย่างแรกก่อนเราเป็นเป็นร้านที่ขายน้ำมันเครื่อง ใช่ไหม
ใช่ถูกต้องครับ
เยอะมากเลยนะ
ก็ค่อนข้างจะหลากหลายที่สุดแล้ว
จำได้ไหมว่าแบรนด์ของเรามีทั้งหมดประมาณกี่แบรนด์
เอ่อถ้ารวมพวกเคมีภัณฑ์ด้วยน่าจะเกินห้าสิบแบรนด์
เกินห้าสิบแบรนด์เลย
ใช่ครับครับ
นะครับโอ้มีทั้งในทั้งนอกเลย
ใช่ครับส่วนมากจะเน้นเป็นต่างประเทศเป็นแบรนด์เนม
อืม เป็นแบรนด์เนมล้วนๆ
ใช่ใช่ครับครับ
อ่า อย่างเช่นอย่างที่เราเห็นนะฮะก็อ่ะง่ายๆเลย motul นะฮะพูโตไลนะฮะ
ครับ อ่า Liquid Moly
อ่าลิควิโมลี่นะฮะ
ครับ
อ่าวาโวลีนอะไรอย่างเงี้ยคือมีทุกแบรนด์ที่หลายๆคนชอบใช้นะครับผมมีทั้งขายส่งและขายปลีก
ครับ ถูกต้องครับครับ
อ่าโอเคอ่ะนี่คือแนะนำให้รู้จักร้านนะครับง่ายๆเลยนะฮะอยู่ตรงข้ามกับตรงบริเวณลานจอดรถของคลองถมพลาซ่า
ครับเยื้องๆกันนะฮะครับครับผม
เยื้องๆกัน วันนี้ขอความรู้หน่อย
ได้ครับ
พอดีเพื่อนๆถามมาเกี่ยวกับเรื่องของน้ำมันเครื่อง
อือฮึ
อย่างอย่างเราจะอธิบายให้เขาเข้าใจเนี่ยเขาก็บางคนเขาบอกว่าเข้าใจแต่จริงๆแล้วเขาอาจจะเข้าใจไม่ไม่ครบถ้วน
ครับ
มันมีหลายเกรดมากมายเลยฟุก
ใช่ครับครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าไอ้ไอ้เกรดของน้ำมันเครื่องเนี่ยมันสำคัญอย่างไรกับรถของเรา
ครับก็จริงๆเนี่ยขนาดเครื่องยนต์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับพี่จอนเพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยถ้ามอไซค์เนี่ยเริ่มตั้งแต่ประมาณสักร้อยจนถึงหลักพันนะฮะครับซึ่งความหนืดเนี่ยที่ใช้เนี่ยต้องสัมพันธ์กันกับเครื่องยนต์
ครับ อ่า ความหนืดหมายถึงความหนืดของน้ำมันเครื่อง
อ่า ถูกต้องครับใช่ครับครับก็ความหนืดง่ายๆครับเราสังเกตค่าตัวหลังเป็นหลักนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ ค่าตัวหลังนะฮะเพื่อนๆอย่างเช่นอันนี้คือ
อ่า
น่าจะหนืดสุดแล้วล่ะ
ใช่ครับเป็นเบอร์หกสิบหนืดสุด
สิบดับเบิลยู หกสิบ
ครับผม
ค่าตัวหลังคือตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
หนืดเยอะ แล้วยังไงต่อ
ครับผม ก็ตรงนี้เนี่ยมันเหมาะค่อนข้างเหมาะสำหรับเครื่องยนต์ที่อ่า เรียกไงใช้ความเร็วสูงนะครับแล้วก็วิ่งแช่
อ่าฮะ
หรือว่าใช้เพื่อการแข่งขันโดยเฉพาะ
อืม
นะครับ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยพอเวลาความร้อนเยอะๆเนี่ยค่าความความสัมพันธ์ของความหนืดเนี่ยจะ drop ลงเรื่อยๆ
ครับ
นะครับ ก็พูดง่ายว่ายิ่งร้อนมากเนี่ยความหนืดก็ยิ่งลงไปนะครับ แต่ที่สิ่งสิ่งที่สำคัญคือว่าความคงทนของน้ำมันเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญคือน้ำมันเครื่องเกรดดีๆทำไมถึงมีราคาสูง
อืม ครับ ครับ
นะฮะก็เพราะว่ามี additive หรือมี base oil ที่ดีนะครับ เพื่อให้อ่า
Additive กับ Base Oil คืออะไร
อ่า additive เนี่ยก็คือสารปรุงแต่งเข้าไปนะครับ อย่างเช่น
อืม
สารทำความสะอาด สารที่ทำให้เอ่อเครื่องยนต์มีประสิทธิภาพในการทำงานดีขึ้น
อืม ครับผมอืม
นะครับ ส่วน base oil ก็คือน้ำมันตั้งต้นในการผสมเข้าไป
อืมฮึอืมฮึ
นะครับครับ
อย่างนั้นถามนิดนึง สมมุติว่าตอนเนี้ยเราดูกันตัวแรกก็คือ สิบ ดับเบิลยู หกสิบ ใช่ไหมเพื่อนๆนะ แล้วอย่างสมมุติว่า อ่ะ หกสิบ เสร็จ ค่าความหนืดอย่างตัวนี้
ครับสี่สิบครับ
สี่สิบ ต่างกันตั้ง ยี่สิบ มันต่างกันเยอะแยะอย่างนี้
ครับผม
มันมีผลยังไงบ้าง
อ่าถามว่ามีผลมันก็เรื่องของความหนืดนะครับยิ่งเบอร์เยอะเนี่ยยิ่งหนืดหนืดขึ้นมาเยอะนะครับ
ครับ อืม
มันก็จะไปอ้างอิงเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ของเครื่องยนต์เหมือนเหมือนเดิม
ครับ
นะฮะ อย่างเช่นว่าเราใช้เครื่องประมาณสักอ่ะตีง่ายว่าเป็นอ่านินจาสองห้าศูนย์นะครับโดยปกตินินจาสองห้าศูนย์เนี่ยผมจะแนะนำให้ลูกค้าใช้เบอร์ลงท้ายประมาณสี่สิบ
อืม ครับผม ครับ
นะครับ หรือว่าถ้ามีการปรับแต่งขึ้นมานะฮะผมก็จะให้ลูกค้าแนะนำไปใช้เบอร์ห้าสิบขยับขึ้นนะครับ
อืม ใช้แค่ ห้าสิบ ก็เพียงพอแล้วอืม
ใช่ใช่ครับใช่
นะครับ เพื่อให้มันหนืดมากขึ้น
ถูกต้องครับ เพราะว่าความร้อนสูงนะครับ ความร้อนสูงความหนืดมันจะ
อ๋อ
drop ลง
อ่าฮะ
อ่า
อย่างนั้นถ้าเกิดว่าสมมติว่ารถของเราเนี่ย เอ่อ ต้องการลื่นๆ เน้นคำว่าลื่นๆมากๆฉะนั้นตัว
ครับ อ่าครับ
สี่สิบ ย่อมลื่นที่สุด
สี่สิบถูกต้องครับลื่นที่สุดครับแต่
แต่ว่าอาจจะไม่ทนความร้อน
อ่าถามว่าไม่ทนความร้อนไหมอยู่ที่เราเลือกคุณภาพของน้ำมันละ
ครับผม
อย่างอย่างของ liquimoly อ้างอิงเนี่ยตัวนี้เป็นตัว Race
ครับผม
นะครับ อันนี้คือที่ผมไปดูการแข่งขันของเขามานะครับ
ครับ
ตัว Race เนี่ยใช้จริงในสนามแข่งขันเลย
อือฮึ
นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าจากร้านเราเนี่ยไปอยู่ที่สนามแข่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องความร้อนไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว
อืม
เพราะใน track เราเขาเขาโหดอยู่แล้ว
ทนได้ โอเค
นะ
อันนี้คือเรื่องแรกนะครับเพื่อนๆ คือเรื่องของความหนืดเข้าใจแล้วนะฮะ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ
อ่าครับ
นะฮะ ถึง หกสิบ นะฮะ ต่อไปแล้วตัวหน้าล่ะคุณฟุก
ตัวหน้าเป็นเรื่องของ winter ครับนะครับ ก็คือเรื่องอุณหภูมิ อ่าใช่
อุณหภูมิ
ซึ่งบ้านเราจริงๆเป็นเมืองร้อน
ใช่ใช่
นะครับ แล้วก็จริงๆเครื่องยนต์ส่วนใหญ่เนี่ยอ่าออกแบบมาเนี่ยอ่าเขาเรียกไงดี ให้เหมาะกับสภาพของอุณหภูมิอยู่แล้ว แต่ว่าเราใช้ให้ให้สัมพันธ์กันของตามแต่ละภูมิประเทศ
อือฮึ ครับผม
นะครับ ซึ่ง ศูนย์ W เอ่อ สิบ W เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าทนได้แค่ สิบ เอ่อ สิบ องศา
อ่าฮะ
นะครับ มันก็จะมีเรียงขั้นขั้นต่ำนะครับว่า
ขั้นต่ำขั้นสูงของมัน
อ่าอย่างสมมุติว่า สิบ W เนี่ยอาจจะทนความหนาวได้อยู่ประมาณสักลบห้า
ครับ ครับผม
นะครับ หรือสูงขึ้นไปประมาณสัก สามสิบ องศา สี่สิบ องศา
ครับ
อ่าครับแต่ละ
อือฮึ
range ใช่ซึ่งจริงๆบ้านเราเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยใช้กัน ห้า ดับเบิลยู กับ สิบ ดับเบิลยู เสียส่วนใหญ่
ใช่
ครับ
เห็นมี ห้า ดับเบิลยู สิบ ดับเบิลยูสิบห้า
W แล้ว
ดับเบิลยู แล้วก็ยี่สิบดับเบิลยู
อ่ายี่สิบ W ใช่ครับ ครับ
อ่ายกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าอย่างตัวนี้
ครับ
ตัวนี้นะฮะเพื่อนๆฮะ ยี่สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ
ครับ
เกรดตัวนี้ก็คือเกรดที่ต้องเรียกว่าสเปคสำหรับ ฮาร์เลย์โดยเฉพาะ
ถูกต้องครับใช่
ทำไมทำไม ฮาร์เลย์ถึงต้องใส่เป็น ยี่สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ
อ่า ผมว่าเป็นเรื่องของการดีไซน์เครื่องยนต์ออกมาด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็ความร้อนที่สะสมค่อนข้างเยอะมาก
อือฮึ อือฮึ
นะครับ ครับ ก็เลยออกมาเป็น เป็นลักษณะตัวนี้
แสดงว่ามันร้อนมากมันถึงจะต้องตัวตัวหน้าอุณหภูมิตัวหน้ามันต้องสูงป่ะเกี่ยวไหม
ส่วนหนึ่งด้วยใช่ครับใช่ครับ
ส่วนหนึ่งด้วย
ครับ
อืมฉะนั้นพูดง่ายๆคือแต่ละรุ่นเนี่ยไอ้เรื่องของตัวเลขหน้ากับตัวเลขหลัง
ครับ
มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับรถยนต์ของตัวเองของรถมอเตอร์ไซค์ตัวเองหมด
ถูกต้องครับใช่ครับ
อืมฮึ
แต่ว่าจริง ๆ ถ้า ถ้าส่วนตัวที่ผมขายแล้วผมแนะนำเนี่ย ผมจะตัว ตัวเบอร์หลังเป็นหลักนะครับแล้วตัวเนี้ยตัวด้านหน้าเป็นรองนะครับ
อือฮึ อืมผมยกตัวอย่างตัวหนึ่งได้ไหมอย่างตอนนี้เพื่อนๆใช้กันเยอะก็คืออย่างเอ่อ
ครับ
Honda
ครับ
ซี บี หกห้าศูนย์
ครับผม
เขามาเป็นสเปคโรงงานเนี่ยคือเป็น
ครับ
สิบ ดับเบิลยู สามสิบ มั้งถ้าผมจำไม่ผิด
อา ครับ
ใช่ไหม
ครับ
จะเห็นว่ามันเป็นแค่ สามสิบ คือมันเน้นลื่นมากมันลื่นกว่าปกติที่เป็น สี่สิบ
อืม
อีก
ครับ ใช่ครับ
แล้วอย่างนั้นใช้ สี่สิบ แทนได้ไหมอะ
ใช้ได้ครับ
ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีครับ ไม่มี
แล้วทำไมอย่างนั้นศูนย์เขาถึงให้มาเป็น สามสิบ อะ
อ่า บางทีเนี่ยการออกแบบเครื่องยนต์นะครับ หรืออ้างอิงจาก จากสเปกต่างประเทศมาเนี่ย
ครับ
คือเขาออกแบบมาให้น้ำมัน น้ำมันเนี่ยสัมพันธ์กัน
อ่าฮะ
นะครับ แต่ว่าอากาศของภูมิประเทศหรือคุณภาพของน้ำมันเครื่องแต่ละยี่ห้อหรือในแต่ละแบรนด์ที่เขาใส่ลงไปในรถเนี่ย
ครับ อืม
มันไม่เหมือนกัน
ครับ
อ่า ตรงนี้มีผลค่อนข้างเยอะนะครับใส่
อือฮึ
สามสิบ ได้ แต่ว่าเราเลือกเกรดที่ เอ่อ มีคุณภาพสูงมากๆมันก็สามารถขับได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับหรือว่าเราเขยิบเบอร์ขึ้น
ครับ อืม
เนื่องจากเรา modify เครื่องมานะครับ
ครับ
ก็ ก็เป็นเหตุผลหนึ่งด้วยส่วนหนึ่ง
ครับผม
ครับ
งั้นถามต่อนี่คือเรื่องของน้ำมันเครื่องนะฮะเพื่อนๆคงจะเข้าใจแล้วนะฮะว่าตัวหน้าตัวหลังมันคือความหมายว่าอะไรบ้าง
ครับ ครับผม ครับ
ต่อไปคือเดี๋ยวนี้เนี่ยน้ำมันเครื่องต่างๆนานาเนี่ยมันดีอยู่แล้วแต่เห็นว่าหลายๆแบรนด์มีเรื่องของตัวนู่นตัวนี่ใส่เข้าไปในเครื่องยนต์มากขึ้น
ครับ อา ครับ
อย่างเอาง่ายๆอย่างของ liquimoly เนี่ยเนี่ยฮะก็จะมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
ครับ ครับ อ่านะพวกมี Oil Additive Bike Additive ครับ
เออมันมันทำไมอ่ะน้ำมันเครื่องมันดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอทำไมถึงต้องใส่เพิ่มอ่ะ
ครับ ครับ อันนี้จริง ๆ เหมือนคล้าย ๆ เหมือนกับว่าคนเราออกกำลังกาย แล้วก็มีวิตามินเสริม เรียกงี้ดีกว่า
อือฮึ
เพราะว่าสิ่งที่ใส่ลงไปในน้ำมันเครื่องเนี่ยจริงๆ
ครับ
มันมีอยู่แล้ว
ครับ
ถูกต้อง แต่ว่าอันเนี้ยมันเหมือนกับว่า อ่า ไปย้ำเฉพาะจุด อย่างเหมือนวิตามินนะครับ
ครับ
บาง บางอย่างเรากินเพื่อให้ เอ่อ ส่วนใดส่วนหนึ่งแข็งแรง กินตับแข็งแรง
ครับ
อ่า กินแล้วมีแคลเซียม
อือฮึ
หรือกินทำให้เลือดเรา อ่า เดินดีขึ้นคล้าย
ครับ
ๆ อย่างนั้นครับ ก็เช่นเดียวกัน Additive ตรงนี้ก็เหมือนกับไปเติมแต่ง
อือฮึ
ในจุดตรงที่เราต้องการเพิ่มประสิทธิภาพ อาครับ
อืม อย่างอันนี้อย่างยกตัวอย่าง Oil Additive กับ Bike Additive อย่างของ liquimoly เนี่ยมันมันคืออะไรอะครับมันเพิ่มอะไรบ้าง
อ่าบอย ตัว Oil Additive เนี่ย ก็คือตัว ตัวเนี้ยใส่ลงไปในตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิง
อ๋อเป็นของ Oil คือน้ำมันน้ำมันน้ำมันเชื้อเพลิงเลย
นะครับครับผม ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือเบนซินว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ครับครับผม
อืม อืม
ส่วนตัว Bike เนี่ยจะเป็นตัวที่ใส่ลงไปใน เอ่อ ตัวน้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่อง
ครับ ครับผม
คล้ายๆกับเป็นหัวเชื้อไหมอย่างนั้นไหม
คล้าย ๆอย่างงั้นใช่ครับ
โอเคเข้าใจละ
ครับผม ครับ
ซึ่งมันจะไปเพิ่มในเรื่องของ เอ่อเขาเรียกว่าคุณภาพของน้ำมันเครื่องให้ดีขึ้นอีก
อา ถูกต้องใช่ครับ
อืม
ครับ
แต่จริงๆแล้วน้ำมันเครื่องทั่วๆไปก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งแล้ว
ถูกต้อง ถูกต้องใช่
นะครับ
ใช่ครับ
มีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องให้ฟุกเป็นคนเล่าให้ฟัง เพราะว่าจริงๆฟุกก็ขายด้วยก็คือตัวผลิตภัณฑ์ของ
ครับ ครับ
omega
ครับ ครับผม
เพราะว่าที่ที่ที่ตัวของ omega รายการเราก็ขายด้วยนะฮะจอห์นไรเดอร์ขายเนี่ยอย่าง
ครับ
omega
ครับ
omega จริงๆแล้วเป็นผลิตภัณฑ์ product ของแบรนด์ของประเทศอะไร
ออสเตรเลียครับ
ออสเตรเลียอืมอยู่มานานแล้ว
ครับ โอ้ นานครับ ตั้งแต่รุ่น
อืม
ถ้าเรียกจริง ๆ ก็ประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ ปีแล้วตั้งแต่รุ่นคุณพ่อขายอะครับ
สี่สิบห้าสิบปีแล้ว เหรอครับโอ้แสดงว่านานมากแล้ว
ครับ ใช่ครับ
จริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่หัวเชื้ออย่างเดียวใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ ไม่ได้มีแค่หัวเชื้ออย่างเดียว
มีอ่า product อื่นๆด้วย
เยอะมากครับเยอะมากเยอะมาก
เห็นมีอะไรนะล้างหัวฉีดอย่างอันนี้อะไรเนี่ย
อามีล้างหัวฉีด อันนี้ อันนี้จริง ๆ ก็เป็นตัว
ตัวนี้ป่ะ
อ่า ตัวเริ่มต้นของ ของที่มาเป็นหลอดนะครับ เก้าศูนย์เก้าอี
อ๋อเป็น
นะครับ
เก้าศูนย์เก้าอี
แต่ว่าเราทำเป็นหลอดเนี่ย เหตุผลง่าย ๆ เลยคือใช้ง่าย
ใช้ง่าย
ครับ เพราะอย่างเงี้ย ถ้าเป็นกระป๋องเนี่ยเราต้องมาตะตวง สาม รอบ
<laughs> จริง
สะเพราะเพราะว่า หนึ่ง กระป๋องใช้รถได้ สาม ครั้ง อาครับ
อ๋อ ประมาณนี้แบบเดียวกันนะฮะแต่ว่านี่คือเป็นลูกพี่อันนี้เป็นลูกน้อง
อาใช่ ใช่ แล้วจริง ๆ เนี่ย E เนี่ยความเข้มข้นจะสู้ตัวหลอดไม่ได้ ตัวนี้เป็น เก้าศูนย์เก้า เฉย ๆ
อ่าฮะ
ความเข้มข้นจะมากกว่า
อ๋อตัวนี้เข้มข้นกว่า
นะครับ ใช่ ๆ
คำว่าเข้มข้นกว่ามันเข้มข้นเรื่องอะไรฮะ
อ่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Additive อะไร แต่ว่าคือพูดง่าย ๆ ครับ มันเหมือนกับว่าถูกย่อลง
อือฮึ
นะครับ ให้ ให้เล็กลงแล้วก็เข้มข้นขึ้นนะครับ
อืม
ในตัวของ เก้าศูนย์เก้า
งั้นงั้นถามต่อแล้วกันจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าพูดถึงเนี่ยเราเห็นหัวเชื้อน้ำมันเครื่องทั่วๆไปสมมุติว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราซื้อตามปั๊มเนี่ย
ครับ ครับ
เราใส่ลงไป
อืม
มันก็โอเคมันก็ดังอ่ะมันก็เงียบขึ้นแต่ว่าพอผ่าเครื่องมามันดำปีเลย
ครับ อาถูกต้องใช่
ถูกไหม
ครับ
แล้วทำไมถึง omega มันถึงมันถึงไม่ไม่ได้ดำปีแล้วยังลื่นขึ้นแล้วก็เงียบขึ้น
ครับ ครับ อ่า มันออก ออกแบบมาคนละแบบกันนะครับ
ครับ
อย่างหัวเชื้อที่เราซื้อตามปั๊มน้ำมันนะครับ มันคือเป็นตัวไปเพิ่มความหนืดให้กับ อ่า น้ำมันเครื่องนะครับทำให้เสียง
อืม
เสียงเครื่องเงียบขึ้นนะครับแต่พวกเนี้ยพอใช้ไปนาน
ครับ
ๆ เนี่ยมันจะเกิดคราบ อ่า เหมือนกับปนกับขี้โคลน แล้วก็ต้องเป็นเมือก แล้วก็ติดอยู่ในรถนะครับแต่อย่าง
เหมือนกับอย่างนี้ไหมเหมือนกับว่าสมมุติว่าเป็นสี่สิบอยู่ไปใส่เพิ่มปั๊บก็กลายเป็นห้าสิบอะไรอย่างนั้นประมาณนั้นเลย
อืม จะกลายเป็นห้าสิบถูกต้องนั่นแหละเป็น เป็นเหตุผลที่ว่าที่พี่จอนทำไมบอกว่าเสียงเครื่องมันเงียบลง
อ่าฮะ
แต่พอมันผ่านความร้อนไปนานๆนะครับ
ครับ
พวกนี้มันก็เสื่อมค่าลงเหมือนที่ผมบอกว่าจาก
อ่า
ห้าสิบ พอเราใช้ร้อน ๆ มันอาจจะเหลือ สี่สิบ สามสิบ หรือ ยี่สิบ ตรงเนี้ยมันทำให้ไอ้ตัวของอะไรที่ผสมเข้าไปเนี่ยมันเสื่อมค่าลง
อ่า ครับ
นะครับ แต่ omega เนี่ยจะไม่ใช่
อือฮึ
นะครับ omega คือ อ่า เป็นการลด friction นะครับ เข้าไปโอเค อาจจะมีผลส่วนหนึ่งคือทำให้ความหนืดของ อ่า น้ำมันเครื่องเนี่ยเพิ่มขึ้น แต่ไม่เยอะมาก
ครับ
นะครับ แต่ main point ของเขาคือเป็นการลด friction นะครับ ลดการเสียดสีภายในห้องเครื่องนะครับ
อือฮึ
ก็ทำให้
อืม
หนึ่ง เลยคือ น นอกจากเป็นการไปเคลือบแล้วเนี่ย
ครับ
ลดการเสียดสี พอการเสียดสีน้อยลงเนี่ย ความร้อนในห้องเครื่องก็จะน้อยลงไปด้วยนะครับอา
อือฮึ อ๋อมันก็เกี่ยวพันกันหมดเลย
ใช่ ๆ เป็นเป็นระบบการสัมพันธ์ครับ
อ่าฮะ มีคำถามอีกคำถามเจ๋งมากเขาถามมาว่าพี่จอนครับกรณีที่ผมใช้น้ำมันธรรมดา
ครับ อืม
แต่เติม omega
ครับผม
กับผมใช้น้ำมัน fully synthetic แต่ไม่เติม
ครับ
omega
อืม
อะไรดีกว่ากัน
อ่า จริง ๆ เหมือนปัญหาโลกแตกนิดหนึ่ง
เออ นิดนึงเนาะ
นะครับครับ จริง ๆ ผมมอง ผมมองอย่างงี้ว่า อะไรที่ตั้งต้นดี แล้วพอใส่เพิ่มเข้าไปเนี่ยมันดีขึ้นอยู่แล้ว
อือฮึ อือฮึ
นะครับโดยธรรมชาติ อย่างเช่น อะ โอเค เราใส่น้ำมันเครื่องเกรดธรรมดา แต่พอเราใส่
ครับ
omega เข้าไปเนี่ย มันเหมือนไปเพิ่ม performance ให้แต่ว่าเหมือนที่ผมบอกครับ
อือฮึ
ถ้าเราเริ่มต้นดี อย่างเช่น Base Oil ดี
ครับ
มันทนความร้อนได้ดี หรือ Additive ข้างในของตัวน้ำมันเครื่องมันดีอยู่แล้ว
อือฮึ
นะครับ มันเป็นตัวเกื้อหนุนกัน
อืม
นะฮะ หรือใส่ fully เต็ม ๆ ก็เหมือนที่ผมบอกครับ ทำไม อ่า หลาย ๆ ยี่ห้อเขาถึงทำ Additive เสริมออกมา เพราะเขาขาด
อ่าฮะ
ต้องขาดหรือต้องการอยากเพิ่มบางตัวเข้าไป
อ๋อ
นะครับ omega ก็เป็นส่วนเติมเต็ม
อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว จริงๆมันมันมีเรื่องลึกๆกว่านี้อีกเยอะนะครับกับผลิตภัณฑ์ของ
ใช่
omega แต่ว่าเราคงจะพูดถึงตัวที่เพื่อนๆใช้กันบ่อยๆ ก็คือตัวเก้าศูนย์เก้า
ครับผม ครับ
เห็นเคยได้ยินมาว่า omega เองเนี่ยมีน้ำมันเครื่องที่แบบว่าเป็นเทพๆราคาแพงๆมีด้วยเหรอ
อืม มีครับมี มีครับ มี
ราคาประมาณเท่าไหร่บอกเพื่อนๆหน่อยได้ไหม
อ่าลิตรหนึ่งอยู่ที่ สองพันสามร้อยห้าสิบ ครับเป็น
สองพันสามร้อยห้าสิบ
ใช่ เป็นรุ่น สามร้อย
รุ่นสามร้อย
ครับ
ฟุกพอจะมีของไหม
มีครับ
มีเหรออ่ะงั้นเดี๋ยวให้ฟุกไปหยิบให้แป๊บหนึ่งนะฮะ
อา ได้ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ได้ครับผม คืออยากจะให้เพื่อนๆดูว่าน้ำมันเครื่องแบบแพงๆเวอร์ๆมันก็มีนะครับ แต่เดี๋ยวต้องมาฟังว่าเหตุผลที่มันแพงมันเป็นอย่างไรนะครับ แต่จริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกนะฮะว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยคุณเลือกซื้อให้มันตรงกับสเปคศูนย์นะครับ แล้วพอเอ่อรู้แล้วว่าสเปคศูนย์อย่างเช่นของคุณเป็น สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ เราก็หาที่มันเป็น สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ที่มันเป็นเกรดดีๆขึ้นมานะครับ มันจะช่วยทำให้เครื่องยนต์ของเรานั้นเงียบลื่น แล้วก็อยู่กับเราได้นานมากขึ้นนะฮะผม รอแป๊บหนึ่งครับมาแล้วฮะ
โอเค
นี่มามาฟุกมาดูต่อซิ
ครับ อันนี้ครับ
omega สามร้อย
อันนี้ต้องเรียนตรง ๆ ครับ เอ่อ ผมขอให้ทาง omega เนี่ยเขา repack ให้
อ่าฮะ
เนื่องจากว่าขณะที่มาเป็นแกลลอน ห้า ลิตรเนี่ย บาง บางท่านเนี่ยใช้แค่ สี่ ลิตร
อ่า
เนาะ แล้วเราต้องไปเก็บเพิ่มอีกลิตรหนึ่ง
อ๋อ
นะครับ ผมก็เลยให้เขาทำออกมาเป็นอย่างนี้
นี่นะครับ สองพัน กว่าบาทนะครับ
ครับ
คือถามเลยฟุก
ครับ
มันก็ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ เหมือนกัน
ครับผม ครับ
เห็นปะ
ครับ
ถ้าเกิดเทียบกับตัวนี้อ่ะอ่ะต่อให้ตัวนี้เลยอ่ะอ่ะ
อา ครับ
นี่ก็ liquimoly สิบดับเบิลยู
ครับ
สี่สิบ เหมือนกัน
ครับ
แล้วมันต่างกันยังไงอ่ะ
อ่า เหมือนที่บอกครับ มันเป็นเรื่องของ Additive แล้ว
อ่ะฮะ
หรือว่าสารเติมแต่งข้างในนะครับ
ครับ
ก็ อ่า ผมว่าทุกอย่างมีต้นทุนนะครับ อย่างตรงเนี้ยเขาก็เหมือนกับว่า
อือฮึ
เอาง่าย ๆ เขาใส่วิตามินเข้าไปเยอะ
อ๋อ
นะครับ แล้วก็สารตั้งต้นที่ดี
อือฮึ
นะครับ
มันก็เลยทำให้ราคาสูงขึ้นแต่จริงๆมันก็สูงอย่างมีเหตุผลนะฮะเพราะว่า
ถูกต้อง ใช่ครับใช่ ถูกต้องถูกต้อง
ผมจำได้คร่าวๆว่าอย่างสเปคของตัว omega สามร้อยลิตรละสองพันกว่าเนี่ย มันอยู่ได้นานมาก
แสนโลครับ
แสนโล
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 ครับ แต่ว่าก็ต้องเปลี่ยน
คือไม่ต้องถ่ายเลยอะ
อ่า
ยังไง
เราต้องถ่าย เขาเรียกอะไรนะ เวลาเราเปลี่ยนถ่ายเนี่ย หมื่น โล ถูกไหมครับ เราต้องเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่อง
อ่า อ่าใช่ครับ
เราเปลี่ยนเฉพาะกรองน้ำมันเครื่อง แล้วเราก็ top up ในส่วนที่ขาดไปแค่นั้นเอง
ก็คือเติมเข้าไป
ใช่
แสนโลเลย
ใช่ครับแสนโล
ฉะนั้นฉะนั้นถ้าเกิดตีมูลค่าจริงๆก็ถือว่าโอเค
จริงๆถ้าหารเฉลี่ยถูกถูกมาก
ถูกถูกมากอืม
แต่แต่มันก็มีข้อกำหนดนิดนึงว่าเอ่อภายในหนึ่งปี
ครับ
นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคนที่ใช้รถเยอะๆ
ครับ
จะเห็นภาพชัดมาก
อือฮึ
นะฮะส่วนคนที่ใช้น้อยแต่ว่าต้องการ performance
อืม
เราจะเห็นภาพอีกแบบหนึ่งนะครับ
อือฮึ
อย่างเช่นการไปขึ้น dyno test
ครับ
นะครับก็ก็เห็นผลชัดหรือว่าใช้ในสนาม circuit การแข่งขันหลาย ๆ รูปแบบ
อ่า
นะฮะ
นั่นแหละคือคือรู้ว่ามันดีนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วได้มีโอกาสนะครับมีมีแพ็กเกจแล้วเดี๋ยวจะทดสอบเอาไปขึ้น dyno ให้เพื่อนๆดูว่าการใช้น้ำมันเครื่องปกติทั่วๆไปเป็นยังไงแล้วพอใส่เป็นอ่าอย่าง
ครับ
omega เงี้ยเติมเข้าไปเป็นยังไงยังไม่พอจะเอา
ครับ ครับ อา
omega เก้าศูนย์เก้าเติมเข้าไปอีก
ผมเคยลองแล้ว
ดีไหม ดีขึ้นไหม
มันมัน Amazing มากมัน Amazing มาก
เหรอ
แต่ว่าอันนี้ผมผมเอ่อใช้กับรถยนต์เนาะใช้รถยนต์ส่วนตัว
อ่าฮะ
คือตอนแรกเนี่ยผมใส่ omega สามร้อยมาก่อน
ครับ
นะครับ ก็ผมใช้ Captiva ดีเซลเครื่องเครื่อง
ครับ
สองพันเทอร์โบนะครับ
อือฮึ
ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าเบอร์ สี่สิบ เนี่ยมันค่อนข้างหนืดขึ้นมา
อืม
นะครับ ก็ก็จริง ๆ มันหนืดขึ้น
ครับ
นะครับ วิ่งในช่วงตีนต้นเนี่ยค่อนข้างจะอืดนิดนึง แต่พอตอนปลายเนี่ยได้
อือฮึ
torque ค่อนข้างเยอะมากนะครับมีกำลังอัดเยอะนะฮะ
อืม
แล้วก็เลยอยากลองเอา เก้าศูนย์เก้า ไปใส่
อ่า
นะครับ สิ่งที่ได้คือตีนต้นลื่นขึ้นมาก
คือกลับมาเลย
ใช่กลับมา
แล้วเสียงอะเงียบกว่าเดิมไหม
อ่าเงียบกว่าเดิมอยู่แล้วครับครับ
อืมโอเค
แต่ขับสนุกบอกเลยครับขับสนุกมาก
ครับ ก็จริงๆก็มีหลายๆปากที่บอกกันไปแล้วนะฮะแต่ว่าเพื่อนๆก็คงอาจจะยังไม่เชื่อถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้ลองเพื่อนๆไม่รู้หรอกก็ลองไปลองดูซะแต่ว่าอีกไม่นานเดี๋ยวจะลองให้ดูว่าการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องการเติมหัวเชื้อมันเป็นอย่างไรนะครับผมเอาไว้ก่อนนะครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณฟลุ๊กมากๆที่ให้โอกาสมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของไอ้ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ห้าสิบ อะไรเนี่ยแบบง่ายๆให้เพื่อนๆได้ชมกัน
ครับผม ครับ ยินดีครับพี่จอนครับ
นะครับฝากไว้นิดนึงครับร้านเราชื่ออะไรครับ
อ่าร้านฟุกนะครับ ชื่อบริษัท Flying World นะครับ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งคือ fasttofly นะครับ
search ใน Facebook เจอเลย fasttofly
ถูกต้องครับครับ
อือฮึ ขายน้ำมันเครื่องเพียบ
ก็จริงๆต้องบอกว่าเป็นศูนย์รวมน้ำมันเครื่องที่หลากหลายที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับ
ๆเยอะสุดแล้วอืม
ครับ แล้วก็มีพวกเคมีภัณฑ์รถยนต์
อือฮึ
นะครับอ่ากรองน้ำมันเครื่อง
ครับ
แล้วก็เกี่ยวกับพวก car care รถยนต์นะครับ
อ่า
แล้วก็บิ๊กไบค์
ครับผม
ตอนนี้ก็มีขยายเพิ่มลายเกี่ยวกับเรื่องของเรือ
อ่า
นะครับ สายเรือ
ได้ครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับอ่ะวันนี้ขออนุญาตนะครับหมดเวลาเพียงแค่นี้นะครับแล้วพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ